J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์อีกนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะลูก สัปดาห์นี้นะคะ คาบนี้จะเป็นคาบที่สี่แล้วนะคะ เอาล่ะ วันนี้เราก็จะยังมาทบทวนในเรื่องของอะไรอยู่ลูก เรื่องของการบวกลบคูณหารระคนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆนำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะจ๊ะ เป็นหนังสือชุดกิจกรรมการเรียนรู้หรือว่าหนังสือแบบฝึกหัดนั่นเองนะคะ ให้ลูกหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ หยิบขึ้นมาแล้วลูกเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะ ลูกเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โอ้ยวันนี้ง่ายมากเลย ถ้าเมื่อวานนี้ลูกตั้งใจฟังนะคะ วันนี้ทำได้สบายบรื้อเลยนะคะ อ่ะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราจะไปทำกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา พร้อมแล้ว สาม สี่ let's go อ่ะ มาดูหน้าแรกเลยนะคะ ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ <coughs> ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยเติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะ ให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง อุ๊ย เขาก็มีตัวเลขมาก็คือ เก้าสิบหก ลบด้วย วงเล็บเปิด เจ็ด คูณด้วย แปด แล้วก็วงเล็บปิดเท่ากับ เก้าสิบหก ลบด้วย อ้าว เจ็ด คูณ แปด ได้เท่าไหร่คะ เจ็ด คูณ แปด ได้เท่าไหร่ลูก ท้องสุดคูณแม่ เจ็ด เจ็ด แปด ห้าสิบหก นะคะ ดังนั้น เก้าสิบหก ลบ ห้าสิบหก เหลือเท่าไหร่คะ หก ลบ หก เหลือ ศูนย์ ใช่ไหมลูก เก้า ลบ ห้า เหลือเท่าไหร่คะ เก้า มีอยู่ เก้า ลบออกไป ห้า ก็จะเหลือ สี่ อ่ะดังนั้น เก้าสิบหก ลบ ห้าสิบหก ก็จะเท่ากับ สี่สิบ นะจ๊ะ เอาต่อไปข้อที่สองจะที่รัก <coughs> ในวงเล็บ สามสิบ คูณ สี่ นะคะ วงเล็บเปิด สามสิบ คูณด้วย สี่ วงเล็บปิด บวกด้วย ห้าสิบสอง อ่ะ เพราะฉะนั้นทำในวงเล็บก่อนค่ะ สามสิบ คูณกับ สี่ มีค่าเท่าไหร่คะ สามสิบ อ่ะ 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 ยัง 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 ครูปอยังไม่คิดให้ เอามาดูก่อน หลักง่ายๆเลยมีศูนย์กี่ตัวคะ มีศูนย์หนึ่งตัวใส่ศูนย์ลงไป สาม อ่ะ สี่คูณกับสาม หรือสามคูณกับสี่ได้มีค่าเหมือนกันนะคะ ได้เท่าไหร่คะ สามคูณสี่ได้สิบสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ บวกกับห้าสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกห้าสิบสอง ได้เท่าไหร่ลูก หลักหน่วย ศูนย์บวกสอง ได้สอง หลักสิบ สองบวกห้า ได้เจ็ด ใช่ไหมคะ หลักร้อยมีใครบวกด้วยไหมคะ หลักร้อยมีไหม ไม่มี ไม่มีทำอย่างไร ดึงลงมานะคะ คำตอบก็จะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง อ่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ วงเล็บเปิด เจ็ดสิบสอง หารด้วยเก้า แล้วก็มีวงเล็บปิด แล้วก็ลบด้วยแปด อ่า ทำอย่างไรคะ เก้า เก้า คูณกับอะไร ความสัมพันธ์ของการคูณ เก้า คูณกับอะไรได้ เจ็ดสิบสอง เก้า คูณกับอะไรลูก ท่องสุดคูณค่ะ แม่เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า เจ็ด หกสิบสาม เก้า แปด เจ็ดสิบสอง นะคะ ได้แปด แปด ลบ แปด ได้เท่าไหร่คะ มีอยู่แปด มีตังค์อยู่แปดบาท อ่า เอาไปซื้อขนมกินหมดเลย แปด บาท เพราะฉะนั้นไม่เหลือตังค์เลยสักบาท ดังนั้น แปด ลบ แปด จึงมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ลบด้วยวงเล็บเปิด เก้าสิบ หารด้วย เก้า แล้วก็วงเล็บปิด มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เท่าไหร่คะ เก้าสิบ หารด้วย เก้า ท่องสุดคูณแม่ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด อ่า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า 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 สิบ เป็น เก้าสิบ เพราะฉะนั้นได้ สิบ ใช่ไหมลูก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ลบ เก้าสิบ หาร เก้า ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ลบ สิบ อ่ะ คำตอบของข้อนี้หนักหลักหน่วย สาม ลบ สิบ เฮ้ย สาม ลบ ศูนย์ เหลือ สาม นะคะ หลักสิบ สี่ ลบ หนึ่ง เหลือ สาม หลักร้อย หนึ่ง มีใครลบด้วยไหมคะ หนึ่ง มีใครลบไหมลูก ไม่มีทำอย่างไรคะ ไม่มีดึงลงมา คำตอบก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะคะ ต่อไปข้อที่ห้า วงเล็บเปิด สาม คูณ แปด และวงเล็บปิด แล้วก็หารด้วย สี่ อ่ะ เพราะฉะนั้น สาม คูณ แปด ได้ แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ หารด้วยสี่นะคะ ยี่สิบสี่ หารด้วยสี่ ความสัมพันธ์ของการคูณ สี่ คูณกับอะไรแล้วได้ ยี่สิบสี่ ท่องสูตรคูณแม่สี่ค่ะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบหกนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่หกค่ะลูก วงเล็บ ยี่สิบห้า บวก สามสิบ แล้วก็วงเล็บปิด แล้วก็คูณกับ เจ็ด ดังนั้น ยี่สิบห้า บวก สามสิบ ได้เท่าไหร่คะ ห้า บวก ศูนย์ ได้ ห้า สอง บวก สาม ได้ ห้า คูณ <coughs> คูณกับ เจ็ด นะคะ คูณกับ เจ็ด อ่ะ มาดูเลย เจ็ด คูณ ห้า ได้ สามสิบห้า ใส่ ห้า ทดไว้ สาม ลูกชูนิ้วไว้นะคะ เจ็ด คูณ ห้า ได้ สามสิบห้า สามสิบห้า บวกอีก สาม เป็นเท่าไหร่คะ สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ สามร้อยแปดสิบห้า นะจ๊ะ สามร้อยแปดสิบห้า เสร็จไปแล้วหนึ่งข้อ เออ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ง่ายนิดเดียวเอง ถ้าเกิดทำไมลูกเราตั้งใจดูดีๆนะคะ บอกแล้วว่าถ้ามีการบวกลบคูณหารระคนนะคะ ก็คือมีการบวกลบคูณหารปนกันอยู่ในข้อข้อเดียวกันเห็นไหมลูก อันนี้บวกกับคูณ อันนี้คูณกับหาร อันนี้ลบกับหาร อันนี้หารกับลบ อ่ะ อันนี้คูณกับบวก อันนี้ลบกับคูณ เห็นไหมลูก เราจะต้องทำสิ่งที่อยู่ในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จะต้องมีวงเล็บนำมาใช้ แล้วก็ทำสิ่งที่อยู่ในวงเล็บให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สอง อุ๊ย อันนี้ยิ่งง่ายใหญ่เลย ง่ายมากขอบอกนะคะ ง่ายมากๆเลย <coughs> เขาบอกว่าให้พิจารณาประโยคสัญลักษณ์ว่าถูกหรือผิด โดยเขียนเครื่องหมายถูกหรือผิดลงใน Apple นะ ลงใน Apple <laughs> ได้ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ลงใน Apple มาดูข้อแรกนะคะ วงเล็บ สี่สิบห้า บวก ห้า วงเล็บ สี่สิบห้า บวก ห้า ลบ สิบ เท่ากับ ห้าสิบ ลบ สิบ ถูกไหมคะ สี่สิบห้า บวก ห้า สี่สิบห้า แล้วชูนิ้วมาอีก ห้า สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ อ่า เพราะฉะนั้นเท่ากันนะคะ เท่ากันก็ต้องทำอะไรลูก ติ๊กขีดเครื่องหมายถูกนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกไปที่แอปเปิลผลนี้ อ่ะ ครูเป๋า copy เครื่องหมายถูกมาวางเอาไว้นะคะ แต่ลูกสามารถเขียนเครื่องหมายถูกลงไปได้เลยนะลูก มาดูข้อที่สอง วงเล็บ สิบ หารด้วยสองนะคะ มีวงเล็บปิด แล้วก็นำมาบวกกับห้า ได้เท่ากับสิบ ถูกหรือไม่ ได้เท่ากับสิบ ถูกหรือไม่ อันนี้เดี๋ยวจะว่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อ่า อันนี้ถูกต้องละ มาดูนะคะ สิบหารสอง สิบหารสองได้เท่าไหร่ลูก สิบหารสองได้เท่าไหร่คะ สองคูณอะไรแล้วได้สิบ ความสัมพันธ์ของการคูณ สองคูณอะไรแล้วได้สิบ อ่า ได้ห้านะคะ สองคูณห้าได้สิบ เดี๋ยวทำให้ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย จะได้เห็นชัดๆนะคะ สองคูณห้าได้สิบ ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกหรือผิดคะ ข้อนี้ถูกหรือผิด อ่ะ ข้อนี้ถูกต้องนะคะ เราก็สามารถใส่เครื่องหมายถูกลงไปในแอปเปิลใบนี้ได้ ต่อไปข้อที่สามนะคะ <coughs> ข้อที่สามโจทย์เขาบอกว่า ยี่สิบห้า บวกกับวงเล็บเปิด ห้าสิบ หารด้วยห้า และวงเล็บปิดเท่ากับ สิบห้า เอ๊ะ มันจะถูกหรือมันจะไม่ถูกนะ เรามาทำในวงเล็บก่อน ห้าสิบ หารห้า ได้เท่าไหร่คะ ห้าสิบ หารห้า อ่ะ ความสัมพันธ์ของการหารก็คือการคูณ ถูกไหมลูก ห้า คูณกับอะไรแล้วได้ ห้าสิบ ห้า คูณอะไรแล้วได้ ห้าสิบ คะ เอาท่องสูตรคูณแม่ห้าเลยค่ะลูก ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้าสิบ เป็น ห้าสิบ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้ สิบ ถูกไหมลูก ห้าสิบ หารห้า ได้เท่ากับ สิบ นะคะ ดังนั้น ยี่สิบห้า บวก สิบ ยี่สิบห้า บวก สิบ เท่ากับ สิบห้า ถูกหรือผิดคะ เฮ้ย บวกทำให้เพิ่มขึ้นนะคะ บวกทำให้เพิ่มขึ้น ลบทำให้น้อยลงมา ดังนั้น ยี่สิบห้า บวกกับ สิบ ก็จะต้องเป็น สามสิบ ใช่ไหมลูก แต่ข้อนี้เขาทำมาให้เราเท่ากับ สิบห้า ดังนั้น ข้อนี้ถูกหรือผิดคะ ข้อนี้ก็จะผิดนะคะ ข้อนี้ก็จะผิด เห็นไหมลูก ก็จะใส่เครื่องหมายผิดลงไปนะคะ มาดูข้อที่สี่ค่ะ มาดูข้อที่สี่ สามคูณกับหกบวกกับหกคูณกับสาม เอาเท่ากับหกคูณกับสามลบด้วยสามคูณกับหก เอ๊ะ เท่าไม่เท่านะเนี่ย ตายแล้วเยอะจัง แต่ไม่ต้องตกใจทำอย่างไรคะ ก็นี่ไง เราก็ลองหาคำตอบนี้ดูก่อนนะคะ เราก็ลองหาคำตอบอันนี้ดูก่อน สามคูณหกได้เท่าไหร่ลูก สามคูณหกได้สิบแปด ใส่ตัวเลขสีแดงให้กันละกันจะได้เห็นนะคะ สามคูณหกได้สิบแปด บวกกับหกคูณสาม หกคูณสามก็ได้เท่าไหร่คะ ท่องสูตรคูณจากที่รัก หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม ก็สิบแปด เพราะฉะนั้น สิบแปด บวก สิบแปด ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ สิบแปด บวก สิบแปด ได้ สามสิบหก ใช่ไหมลูก อีแล้วมันจะเท่ากันตัวนี้ไหมเนาะ อ่ะ หกคูณสามได้ สิบแปด ใช่ไหมลูก อ่า หกคูณสามก็ได้ สิบแปด อ่ะ ครูเป๋าก๊อปปี้มาวางนะคะ สามคูณหกก็ได้เท่าไหร่ลูก สามคูณหกก็ได้ สิบแปด สิบแปด ลบ สิบแปด เหลือ ศูนย์ เพราะฉะนั้น สองข้อนี้เท่ากันไหมคะ อันนี้ดูเครื่องหมายนะลูก ดูเครื่องหมายนี่ อ่ะ ครูเป๋าทำสัญลักษณ์ให้เห็นนะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวก่อน เห็นไหมคะ สัญลักษณ์ของเขาอันนี้คือบวกใช่ไหมลูก ในขณะที่ข้อ ข้อนี้นะคะ ตรงนี้สัญลักษณ์เป็นอะไรคะ ลบ บวกทำให้เพิ่มขึ้น ลบทำให้น้อยลง ดังนั้น สิบแปด บวก สิบแปด จะเท่ากับ สิบแปด ลบ สิบแปด ไหมคะ สิบแปด บวก สิบแปด กับ สิบแปด ลบ สิบแปด เท่ากันไหมลูก ไม่เท่านะคะ ดังนั้นข้อนี้ไม่เท่า คำตอบก็ต้องเป็นเครื่องหมายกากบาทก็คือผิดนะคะ ส่วนข้อที่ห้านะคะ วงเล็บ ห้าสิบสี่ หาร เก้า แล้วก็วงเล็บปิด คูณกับ หก มีค่าเท่ากับ สามสิบหก เอ๋ใช่หรือไม่หนอ อ่ะ ลองมาดูเลยนะคะ ห้าสิบสี่ หารด้วย เก้า มีค่าเท่าไหร่คะ ห้าสิบสี่ หารด้วย เก้า ความสัมพันธ์ของการหารกับการคูณนะคะ เก้า คูณกับอะไรแล้วได้ ห้าสิบสี่ ลูก เก้า คูณอะไรแล้วได้ ห้าสิบสี่ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ อ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ หก หก คูณ หก ได้เท่าไหร่คะ เอาทำตัวโตๆ หก คูณ หก ได้เท่าไหร่ลูก ท่องสูตรคูณแม่ หก ค่ะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก ดังนั้นข้อนี้ตอบ สามสิบหก ถูกหรือผิดคะ อุ้ย ถูกหรือผิดลูก ข้อนี้ได้ สามสิบหก อ่า เพราะฉะนั้นทำไมคะ หก คูณ หก ได้ สามสิบหก ดังนั้นข้อนี้จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ถูกต้อง มาดูกันต่ออีกหนึ่งข้อ นะ วันนี้ให้ทำแค่นี้แหละ ให้ทำสามข้อเป็นการทบทวนนะคะ มาดูอีกหนึ่งข้อ เขาบอกว่าให้เติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับลงใน Apple นี่ <laughs> ให้เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า หรือเท่ากับลงใน apple นะคะ <laughs> อ้าว สิบสามลบห้าบวกแปด สิบสามลบห้าบวกแปด แล้วก็มันจะต้องเป็นอะไรนะกับสิบห้า สิบสามลบห้าเหลือเท่าไหร่ลูก มาดูก่อน สิบสาม อุ๊ย สิบสามลบห้านะคะ สิบสามลบห้า อ่ะ เมื่อวานนี้สอนไปแล้ววิธีการลบทำยังไงคะ เรา เรามีนิ้วไม่ถึง สิบสาม นิ้วใช่ไหมลูก อ่า เรามีนิ้วไม่ถึง สิบสาม นิ้ว เพราะฉะนั้นต้องทำยังไงคะ เอา เอาห้าไว้ในใจใช่ไหมคะ เอาห้าไว้ในใจ สิบสามลบห้า เอาห้าไว้ในใจ ห้าแล้ว อะไรคะ ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เพราะฉะนั้น สิบสามลบห้า ก็จะเหลือ แปด เห็นไหมคะ สิบสามลบห้า ก็จะเหลือ แปด แปด บวกกับ แปด ได้ สิบห้า เอ้ย ใช่ป่ะ ไม่ใช่ แปด บวก แปด ได้เท่าไหร่ลูก แปด บวก แปด เอา แปด ไว้ในใจชูขึ้นมาอีก แปด แปด บวก แปด เป็น สิบหก ดังนั้น สิบหก จะมีค่าทำไมคะ ปึ๊บ อ่ะ ครูป๋าทำตรงนี้ จะได้ไม่หลงไงคะ เห็นไหมคะ ได้ สิบหก สิบหก มีค่าทำไมกับ สิบห้า คะ สิบหก มีค่ามากกว่านะคะ สิบหก มีค่ามากกว่า สิบห้า เราก็ให้จระเข้หันปากปึ๊บ มาหาเลข สิบหก อ่า ไม่เติมสี เห็นไหมคะ เราก็จะได้จระเข้ตัวนี้อ้าปาก เห็นไหมคะ นี่ อ่ะ ต่อไปข้อที่สอง สี่สิบเก้า หาร เจ็ด คูณ เจ็ด กับ ห้าสิบ สี่สิบเก้า หาร เจ็ด คูณ เจ็ด กับ ห้าสิบ อ่ะ มาดูคำตอบ สี่สิบเก้า หาร เจ็ด สี่สิบเก้า หาร เจ็ด ได้เท่าไหร่ลูก ความสัมพันธ์ระหว่างสุด อ่ะ การคูณกับการหาร เจ็ด คูณอะไรได้ สี่สิบเก้า คะ เจ็ด คูณอะไรแล้วได้ สี่สิบเก้า อะไรลูกท่องสุดคูณแม่เจ็ดค่ะที่รัก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง เท่าไหร่คะ สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า นะคะ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เพราะฉะนั้น เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า อ้าว ตัวนี้ก็ทำไมลูก ก็นำเจ็ดกับเจ็ดมาคูณกัน เจ็ด คูณ เจ็ด ได้เท่าไหร่คะ เจ็ดคูณเจ็ดได้เท่าไหร่ลูก เอาเร็วเจ็ดคูณเจ็ดก็นี่ไงเจ็ดคูณอ่ะสี่สิบเก้าหารเจ็ดได้เจ็ดเพราะฉะนั้นเจ็ดคูณเจ็ดได้สี่สิบเก้าเอาเจ็ดตัวบนกับเจ็ดตัวนี้มาคูณกันเจ็ด เจ็ดเท่าไหร่คะเจ็ด เจ็ดก็ได้สี่สิบเก้านะคะสี่สิบเก้ากับห้าสิบผลลัพธ์ออกมาต้องทำไมคะมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับห้าสิบอ่าสี่สิบเก้าทำไมลูกน้อยกว่าห้าสิบนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหันปากกว้างจระเข้ปากกว้างไปทางเลขห้าสิบเห็นไหมคะเราก็จะได้คำตอบข้อนี้นะคะต่อไปข้อที่สามค่ะสิบห้าบวกกับวงเล็บห้าสิบหกหารแปดเพราะฉะนั้นเราลองมาเรามาทำอันนี้ก่อนห้าสิบหกหารแปดความสัมพันธ์ของสูตรคูณแปดคูณอะไรแล้วได้ห้าสิบหกวิธีการท่องสูตรคูณค่ะแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหกเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ทำไมคะแปด เจ็ด ห้าสิบหกนะคะแปด เจ็ด ห้าสิบหกคำตอบได้เจ็ดนำสิบห้าบวกเจ็ด สิบห้าบวกเจ็ดได้เท่าไหร่คะเอาสิบห้าไว้ในใจชูนิ้วขึ้นมาอีกเจ็ด สิบห้าบวกเจ็ดได้เท่าไหร่ลูก สิบห้าบวกเจ็ดได้ยี่สิบสองถูกไหมคะดังนั้นยี่สิบสองมีค่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบสองมีค่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับยี่สิบถูกต้องค่ะยี่สิบสองมีค่ามากกว่ายี่สิบเห็นไหมคะข้อที่สามค่ะลูกวงเล็บสามสิบเจ็ดบวกสี่สิบเก้าวงเล็บปิดลบด้วยสิบหกกับเจ็ดสิบวิธีทำของเราเราก็ทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมลูกสามสิบเจ็ดบวกสี่สิบเก้าได้เท่าไหร่คะสามสิบเจ็ดบวกสี่สิบเก้าง่ายๆเลยเจ็ดบวกเก้าเอาเก้าไว้ในใจชูนิ้วขึ้นมาอีกเจ็ด เก้าแล้วทำไมคะสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกใส่หกทดไว้หนึ่งใช่ไหมลูกหลักสิบ สามบวกอีกอ่ะสามบวกกับสี่เป็นเจ็ด เจ็ดทดอีกหนึ่งเป็นแปดเพราะฉะนั้นแปดสิบหก แปดสิบหกลบด้วยสิบหกอ่าแปดสิบหกลบด้วยสิบหกนะคะอันนี้อาจจะทับกันนิดนึงนะลูกแปดสิบหกลบด้วยสิบหกเท่าไหร่คะเอาหกลบหกเหลือศูนย์ใช่ไหมลูกหก หกลบหกเหลือศูนย์ แปดลบหนึ่งเหลืออะไรคะเหลือเจ็ดดังนั้นข้อนี้คำตอบก็คือมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับคะอ่าคำตอบก็คือเท่ากับนะคะคือเท่ากับ ข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายนะคะ หนึ่งร้อยลบด้วยวงเล็บ ยี่สิบแปด หารสี่ แล้วก็วงเล็บปิดนะ มาดูค่ะ ยี่สิบแปด หารสี่ ได้เท่าไหร่คะ ความสัมพันธ์ อ้าว ท่องสูตรคูณ แม่อะไรลูก ท่องสูตรคูณแม่สี่นะคะ แม่สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สามสิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นทำไมลูก ยี่สิบแปด หารด้วยสี่ จะมีค่าเท่ากับเจ็ด หนึ่งร้อย ลบกับเจ็ด ว้าย หนึ่งร้อย ลบเจ็ด ได้เท่าไหร่คะ เอา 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 เรียนแล้ว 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 เอา หนึ่งร้อย ลบกับเจ็ด ศูนย์ลบ ศูนย์ลบเจ็ด ได้ไหมคะ ไม่ได้ วิ่งไปขอยืมศูนย์ตัวนี้มา ศูนย์ตัวนี้ก็บอกว่าทำไม ฉันไม่มีอะไรเลยเธอ อ่ะ ก็วิ่งไปขอยืมหนึ่งมา เพราะฉะนั้นศูนย์ตัวนี้มีสิบ อาใจดีให้ตัวนี้มาเป็นสิบ สิบลบเจ็ดเหลือสาม ใช่ไหมลูก สิบลบเจ็ดเหลือสาม ศูนย์ตัวนี้ทำไมคะ ศูนย์ตัวนี้มีค่าเป็นเก้าใช่ไหมลูก เพราะว่ามันถูกขอยืมไปหนึ่งแล้วนะคะ ก็เหลือเก้า เก้ามีตัวลบไหมคะ ไม่มี ดังนั้นก็ดึงเก้าลงมาใช่ไหมคะ หนึ่งตัวนี้ถูกขอยืมไป ค่าของเขาก็หมดเกลี้ยงบอแบ ดังนั้น หนึ่งร้อยลบเจ็ด มีค่าเท่ากับ เก้าสิบสาม เก้าสิบสาม มีค่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ สามสิบเก้า อ่า เก้าสิบสาม ก็มีค่าทำไมคะ มาก มากกว่านะคะ เก้าสิบสาม ก็มีค่ามากกว่า สามสิบเก้า เราก็จะใส่เครื่องหมายมากกว่านี้ลงไปเห็นไหมคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยไปอีกหนึ่งข้อใหญ่เลยเห็นไหมคะ เป็นเรื่องของการทบทวน อ้าว อีกครั้งหนึ่งนะคะ กันลืมกันพลาด กัน อ่า กันสับสน ถ้าในเรื่องของการบวกลบคูณหารละคน เป็นเรื่องของทำไมคะ ในโจทย์มีสัญลักษณ์ต่างๆร่วมกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งบวกทั้งลบทั้งคูณและหารอยู่ในข้อเดียวกันนะคะ มี มี มีสัญลักษณ์ต่างๆรวมอยู่ในข้อเดียวกัน มีความหลากหลาย วิธีการก็จะต้องทำให้เป็นวงเล็บก่อนนะคะ วิธีการของ ของการบวกลบคูณหารละคนก็คือจะต้องใช้เครื่องหมายวงเล็บในการจัดกลุ่มในการหาคำตอบนะคะ จะต้องใช้เครื่องหมายวงเล็บในการจัดกลุ่ม จากนั้นจึงจะนำมาผ่านกระบวนการวิธีต่างๆ เพื่อให้ได้คำตอบขึ้นมานะคะ เอาละค่ะ หมดเวลาอีกแล้วนะคะ ครูเป๋าก็หวังว่าเด็กๆเนี่ยคงจะได้สาระความรู้จาก การเรียนในครั้งนี้นะคะ จากการเรียนในครั้งนี้เราเรียนครบ สี่ ครั้งแล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาเรียนกันในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหาร นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องโจทย์ปัญหาของการบวกลบคูณหารอ่ะเด็กๆกลับไปทบทวนนะคะ กลับไปอ่านหนังสือดูได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ